นี่คือเก้าอี้รุ่น BUNKLE รหัส PL1848 ค่ะ สินค้าจากชัวร์เฟอร์นิเจอร์ หุ้มด้วยผ้าเนื้อนุ่มลายหนังสีน้ำตาล โครงเหล็กสีเทาแข็งแรงทนทาน ออกแบบให้รับกับแนวศีรษะและต้นคอ รับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลเลยทีเดียวค่ะ มาดูขนาดเก้าอี้กันก่อนนะคะ ความกว้างของเก้าอี้อยู่ที่ 76 เซนติเมตรค่ะ ลึกอยู่ที่ 69 เซนติเมตร สูง ปรับต่ำสุด 111 เซนค่ะ ปรับสูงสุด 117 เซนนะคะ มาดูส่วนพนักพิงกันก่อนนะคะ หุ้มด้วยผ้าเนื้อนุ่มลายหนังสีน้ำตาลค่ะ
ความหนาของพนักพิง 5.5 เซนเลยทีเดียว
พนักพิงกว้างอยู่ที่ 56 เซนนะคะ สูงอยู่ที่ 40 เซนค่ะ โครงพนักพิงเป็นแผ่นไม้นะคะ มาดูที่รองศีรษะค่ะ เขาจะออกแบบมาให้รับกับแนวศีรษะและต้นคอนะคะ หุ้มด้วยผ้าลายหนังสีน้ำตาลเช่นเดียวกันค่ะ โครงเป็นโครงไม้นะคะ ขนาดกว้างอยู่ที่ 54.5 เซน สูงอยู่ที่ 27.5 เซนติเมตรนะคะ ส่วนความหนาเท่ากันค่ะ
5.5 เซนค่ะ
มีโครงเหล็กเชื่อมต่อระหว่างที่รองศีรษะกับพนักพิงนะคะ เราใช้เหล็กหนา 1.2 มิลนะคะ ส่วนเบาะนั่งนะคะ หุ้มด้วยผ้าเนื้อนุ่มลายหนัง สีน้ำตาลเช่นเดียวกับพนักพิงนะคะ ใช้โครงเป็นแผ่นไม้นะคะ ขนาดความหนาของเบาะ
อยู่ที่ 17.5 เซนค่ะ
เสริมด้วยฟองน้ำอย่างดีนะคะ เบาะขนาดกว้างอยู่ที่ 55.5 เซนค่ะ ลึกอยู่ที่ 48 เซนนะคะ มาดูส่วนที่วางแขนนะคะ เป็นโครงเหล็กสีเทา เหล็กหนาอยู่ที่ 1.2 มิลนะคะ ผิวสัมผัสที่วางแขนหุ้มด้วยผ้าลายสีน้ำตาลเหมือนกับพนักพิงนะคะ ให้ความนุ่มสบาย มาดูระบบการล็อกของเก้าอี้ตัวนี้ค่ะ สามารถล็อกได้ที่ 90 องศา 105 องศา แล้วก็ 125 องศา คือ 3 ระดับนั่นเองค่ะ เราใช้เพจหนาเพื่อความแข็งแรงและความปลอดภัยค่ะ ส่วนขาเก้าอี้นะคะ เป็นขาเหล็กสีเทารัศมีขา 350 มิลเลยทีเดียว ส่วนลูกล้อเป็น PU สีดำค่ะ ขนาดอยู่ที่ 50 มิลนะคะ นี่คือเก้าอี้ทำงานสินค้าดีจากชัวร์เฟอร์นิเจอร์ รุ่น BUNKLE